วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโรคความดันโลหิตสูงชนิดที่ควบคุมยากค่ะ อาจารย์วิรพัฒน์คะโรคความดันโลหิตสูงที่ควบคุมยากคืออะไรคะ
ครับสำหรับภาวะความดันโลหิตสูงที่ควบคุมยากนะครับก็คือภาวะที่คนไข้เนี่ยมีระดับความดันโลหิตที่สูงกว่า 140/90 มิลลิเมตรประหลอดนะครับในขณะที่ใช้ยาความดันโลหิตตั้งแต่ 3 ชนิดขึ้นไป และหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นยาขับปัสสาวะครับหรือนะครับคนไข้เนี่ยสามารถควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้แต่ว่าต้องใช้ยาตั้งแต่ 4 ชนิดขึ้นไปครับ
แล้วโรคความดันโลหิตสูงควบคุมยากเนี้ยจะมีความแตกต่างในแง่ของอาการหรืออย่างไรบ้างไหมคะ
ครับสำหรับภาวะความดันโลหิตสูงควบคุมยากนะครับก็จะมีข้อแตกต่างจากภาวะความดันโลหิตสูงทั่วไปก็คือในกรณีที่คนไข้เนี่ยมีความดันโลหิตสูงทั่วๆไปเนี่ยก็คือจะสามารถควบคุมระดับความดันโลหิตนะครับด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือใช้ยาลดความดันโลหิตเนี่ยเพียงไม่กี่ชนิดก็สามารถควบคุมระดับความดันโลหิตสูงให้อยู่ในเกณฑ์ได้แล้วแต่ว่าในกลุ่มที่เป็นภาวะความดันโลหิตสูงควบคุมยากนะครับก็จะต้องใช้ยานะครับมากกว่าคนทั่วๆไปครับ
แล้วอะไรล่ะคะที่เป็นสาเหตุในการทำให้ความดันโลหิตสูงเนี่ยควบคุมยาก
ครับสำหรับภาวะความดันโลหิตสูงควบคุมยากนะครับก็มีหลายสาเหตุปัจจัยนะครับหนึ่งในนั้นเช่น คนไข้เนี่ยมีการรับประทานยานะครับที่ไม่สม่ำเสมอหรือคนไข้อาจจะมีโรคบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่ครับเช่นโรคไตวายเรื้อรังนะครับโรคหยุดหายใจขณะนอนกลางคืนหรือโรคทางต่อมไร้ท่อบางชนิดครับ
อะไรเป็นสัญญาณที่อาจจะบ่งบอกว่าเราเริ่มเป็นความดันโลหิตสูงที่ควบคุมยากแล้วคะ
ครับสำหรับอาการเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนักแต่เราก็จะมีข้อสังเกตเช่นคนไข้เนี่ยมีภาวะระดับความดันโลหิตที่สูงมากนะครับแล้วก็อาจจะพบร่วมกับอาการอื่นๆได้เช่นอาการปวดศีรษะนะครับเจ็บแน่นหน้าอกหายใจลำบากเป็นต้นครับ
เราสามารถที่จะวัดความดันโลหิตสูงด้วยตัวเราเองได้ไหมคะหรือว่าจะต้องมาโรงพยาบาลตลอดคะ
ครับสำหรับภาวะความดันโลหิตสูงควบคุมยากนะครับจริงๆคนไข้เนี่ยสามารถสังเกตได้ด้วยตนเองในเบื้องต้นได้นะครับก็คือการวัดความดันโลหิตด้วยตัวเองที่บ้านนะครับโดยใช้เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัตินะครับดังที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคนไข้เนี่ย วัดความดันโลหิตเป็นประจำนะครับก็จะสามารถดูได้นะครับว่าระดับความดันโลหิตของตัวเองเนี่ยสามารถควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ปกติก็คือน้อยกว่า 135 นะครับ 85 มิลลิเมตรประหลอดหรือไม่ครับ
การวินิจฉัยโรคความดันโลหิตสูงชนิดควบคุมยากมีขั้นตอนการตรวจเพิ่มเติมอย่างไรบ้างไหมคะ
ครับสำหรับการวินิจฉัยภาวะความดันโลหิตสูงที่ควบคุมยากนะครับขั้นตอนที่1เนี่ยเราก็ต้อง ยืนยันกับคนไข้ก่อนนะครับว่าคนไข้เนี่ยปฏิบัติตัวรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งจริงๆหรือไม่นะครับก็ต้องมาเช็ค confirm ก่อนว่าผู้ป่วยกินยาตรงนะครับแล้วก็ขนาดยาที่ผู้ป่วยรับประทานเนี่ยนะครับอยู่ในขนาดสูงสุดตามที่แพทย์สั่งแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปนะครับเราก็ต้องมายืนยันว่า ผู้ป่วยเนี่ยมีระดับความดันโลหิตที่สูงเกินเกณฑ์จริงๆนะครับซึ่งในการวินิจฉัยขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะใช้อุปกรณ์เครื่องมือพิเศษนะครับก็คือเรียกว่าตัวเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติชนิดพกพานะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับวัดความดันโลหิตของคนไข้นะครับตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อดูค่าความดันเฉลี่ยครับว่าความดันเฉลี่ยของคนไข้เนี่ยสูงเกินเกณฑ์จริงๆหรือไม่ครับหลังจากนั้นนะครับขั้นตอนถัดไปเมื่อเรายืนยันได้แล้วว่าคนไข้เนี่ยมีระดับความดันโลหิตที่สูงเกินเกณฑ์จริงๆนะครับเราก็ต้องมาตรวจเพิ่มเติมนะครับเพื่อหาว่าผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตสูงควบคุมยากเนี่ยมีโรคบางอย่างแอบซ่อนอยู่หรือไม่ครับถ้าเกิดเราตรวจยืนยันทั้งหมดแล้วนะครับจึงจะให้การวินิจฉัยว่าผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะความดันโลหิตสูงที่ควบคุมยากครับ
อาจารย์คะ เครื่องวัดความดันชนิดที่อาจารย์บอกว่าจะต้องวัดตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ย มันใช่เครื่องแบบนี้ไหมคะ หรือว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรคะ
ครับสำหรับเครื่องวัดความดันโลหิตชนิดพกพาอัตโนมัติ 24 ชั่วโมงนะครับก็จะมีความคล้ายกับเครื่องที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อแตกต่างเล็กน้อยนะครับก็คือไอตัวเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติชนิดพกพาเนี่ยนะครับก็เราจะให้คนไข้เนี่ยนะครับพันตัวคัฟเนี่ยไว้ตลอดเวลานะครับโดยที่เครื่องเนี่ยจะมีการติดตั้งโปรแกรมไว้นะครับให้ทำการวัดความดันโลหิตนะครับด้วยตัวเครื่องเองเลยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นทุก 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงก็คือจะวัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยก็จะบันทึกค่าความดันโลหิตที่วัดได้นะครับเพื่อที่จะให้แพทย์เนี่ยนำไปแปลผลอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อกี้นะครับที่ผมได้พูดไปเกี่ยวกับการรักษาภาวะความดันโลหิตสูงที่ควบคุมยากด้วยการใช้อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่พูดถึงเนี่ยนะครับก็คือการใช้สายสวนนะครับจี้เส้นประสาทอัตโนมัติบริเวณหลอดเลือดแดงไตนะครับซึ่งก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำในประเทศไทยนะครับผมก็จะขออนุญาต แนะนำอาจารย์แพทย์หญิงศิริพรอธิสกุลนะครับผู้เชี่ยวชาญการรักษาด้วยการสายสวนหลอดเลือดนะครับให้คำอธิบายง่ายๆนะครับเกี่ยวกับหัตถการนี้ครับอาจารย์
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะในการรักษาโรคความดันโลหิตสูงชนิดควบคุมยากค่ะ คือการใช้สายสวนจี้เส้นประสาทอัตโนมัติ บริเวณหลอดเลือดแดงไตค่ะ ซึ่งวิธีการนี้เราจะเรียกว่า renal denervation เป็นนวัตกรรมใหม่ที่สามารถรักษาโรคความดันโลหิตสูงได้ค่ะ โดยปกติแล้วร่างกายเราจะมีเส้นประสาทล้อมรอบหลอดเลือดแดงไตค่ะ แล้วก็ยังมีการควบคุมเรื่องของฮอร์โมน ในการควบคุมสมดุลน้ำและเกลือแร่ ซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้ความดันโลหิตสูงได้ ดังนั้นวิธีการนี้ก็คือการจี้เส้นประสาทอัตโนมัติ บริเวณหลอดเลือดแดงไตจะสามารถลดความดันโลหิตสูงได้ค่ะ วิธีทำจริงๆก็ไม่ได้ยากนะคะ อันดับแรกเลยเราจะต้องเลือกผู้ป่วยให้เหมาะสมต่อการรักษาก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมาจี้เส้นประสาทนี้นะคะ จะต้องเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาโรคความดันโลหิตสูง แล้วก็ยังควบคุมไม่ได้ควบคุมยาก โดยเราจะต้องตัดสาเหตุอื่นๆออกไปก่อน เช่น หลอดเลือดแดงไตตีบ หรือว่าเป็นโรคอื่นๆที่จะต้องรักษาก่อน เช่นไทรอยด์ที่อาจจะเป็นเหตุให้ ความดันโลหิตสูงควบคุมยากได้นะคะ เมื่อเราเลือกผู้ป่วยที่เหมาะสมแล้วได้รับการรักษาทานยาสม่ำเสมอแล้วปรับพฤติกรรมทุกอย่างแล้วความดันก็ยังสูงอยู่ เราจะมาเลือกใช้วิธี renal denervation ค่ะ วิธีการทำก็คือให้ผู้ป่วยนอนแล้วก็เราจะสอดใส่สายสวนผ่านทางหลอดเลือดแดงบริเวณขาหนีบนะคะ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ เข้าไปในหลอดเลือดแดงจะเห็นว่าลักษณะเนี่ยเป็นเกลียวนะคะ มันจะไปแนบกับภายในหลอดเลือดแดงไตค่ะ หลังจากนั้นเราจะปล่อยคลื่นวิทยุเพื่อที่จะให้มันไปทำลายเส้นประสาทบริเวณหลอดเลือดแดงไตค่ะ หลังจากที่เราค่อยๆปล่อยคลื่นวิทยุไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนถึงระดับหนึ่งก็จะ สำเร็จในการรักษา หลังจากนั้นเนี่ยเราจะดูผลของการรักษาว่าความดันเนี่ยอาจจะลดลงได้นะคะ ในผู้ป่วยบางรายก็อาจจะทำให้ลดปริมาณการทานยาหรือหยุดยาความดันโลหิตสูงได้ การทำด้วยวิธีการนี้นะคะ ยังคงมีราคาสูง แต่ข้อดีก็คือใช้เวลาทำเนี่ยไม่นานเลยนะคะ กระบวนการทำก็ไม่ยาก ภาวะแทรกซ้อนก็น้อยนะคะ นอนโรงพยาบาลแค่เพียง1วันก็สามารถกลับบ้านได้นะคะ การรักษาด้วยวิธีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ในกรณีที่ผู้ป่วยนะคะ ยังคงมีความดันโลหิตสูง แต่ได้รับการรักษาอย่างเต็มที่แล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรักษาค่ะ และค่ารักษาด้วยวิธีนี้ยังคงสูงอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยดีที่สุดเลยผู้ป่วยที่เป็นความดันโลหิตสูง ควรจะต้องได้รับการรักษาด้วยยา แล้วก็ทานยาสม่ำเสมอไม่หยุดยาเองนะคะ อาจารย์วีรพัฒน์คะ ในกลุ่มนี้เราควรจะต้องให้คำแนะนำโดยย้ำคนไข้ในกลุ่มนี้อย่างไรบ้างไหมคะ ก่อนจะมาใช้วิธีที่มีราคาสูง แล้วก็มีกระบวนการค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรค่ะ
ครับสำหรับภาวะความดันโลหิตสูงที่ควบคุมยากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะครับสาเหตุหลักเลยเนี่ยเกิดจากการที่ผู้ป่วยเนี่ยนะครับไม่ได้รับประทานยาตามที่แพทย์สั่งหรืออาจจะยังมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยที่ไม่เหมาะสมนะครับดังนั้นคำแนะนำหลักเลยก็คืออยากให้ผู้ป่วยเนี่ยนะครับลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตก่อนนะครับเช่นการจำกัดการบริโภคเกลือนะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับการควบคุมน้ำหนักตัวนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับหลังจากนั้นก็พยายามรับประทานยานะครับให้สม่ำเสมอนะครับไม่ลืมทานยาก่อนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผู้ป่วยประมาณสัก 50-60% เนี่ยก็จะสามารถควบคุมระดับความดันโลหิตได้นะครับโดยที่ยังไม่ต้องไปทำหัตถการอื่นหรือยังไม่ต้องไปทำการตรวจเพิ่มเติมอื่นๆครับก็หวังว่าความรู้นะครับที่เราสองคนมาพูดในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ